จากการ ที่ได้ฟังการอภิปรายมานะครับจนถึงวันนี้ นะครับแม้ว่าผมจะมีภารกิจอื่นอยู่ด้วยผมก็ไปปฏิบัติหน้าที่ของผมขณะเดียวกันผมก็รับฟัง ความคิดเห็น คำอภิปรายของท่านสสทุกคนนะครับมีการสรุปมา และผมก็เห็นคำถามคำตอบทุกท่านนะครับหลายอย่างก็ต้องให้กระทรวงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในชี้แจงรายละเอียดนะครับผมก็จะขออนุญาตชี้แจงในภาพรวมอีกครั้งนะครับเพื่อให้บรรดาท่านสสทั้งหลาย และประชาชนทั่วไปนะที่รับฟังอยู่หรือตามสื่อโซเชียลต่างๆได้รับทราบด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่างบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 นั้นเป็นแหล่งเงินประเภทหนึ่งของการทำนโยบายรัฐบาล ถ้าหากพวกเรามองเฉพาะรายการที่ปรากฏอยู่ในเอกสารงบประมาณปี 66 แล้ว ตัดสินเลยว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรหรือประเทศเราไม่ได้อะไรนั้นผมขอเรียนให้ทราบนะครับว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้ทำงานโดยใช้แหล่งเงินหลายอย่าง บางเรื่องรัฐบาลใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีที่เรามาพิจารณากันใน ช่วงเวลานี้มาดำเนินการนะครับบางเรื่องรัฐบาลใช้เงินกู้ดำเนินการบางเรื่องก็ใช้เงินรายได้รัฐวิสาหกิจหรือเงินนอกงบประมาณดำเนินการนะครับ โครงการลงทุนส่วนใหญ่ที่ไม่ปรากฏอยู่ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นรัฐบาลจะดำเนินการโดยการร่วมลงทุนภาครัฐและเอกชนที่เรียกว่า PPP นะครับซึ่งก็มีความก้าวหน้า มาตามลำดับนะครับผมขอสรุปให้เห็นภาพกว้างๆนะครับว่า แหล่งเงินต่างๆเหล่านี้นั้นรัฐบาลทำอะไรมาบ้างและจะทำอะไรต่อนะครับถึงแม้ว่าเราจะต้องใช้งบประมาณขาดดุลจะต้องมีการกู้เงินต่างๆหลายอย่างนั้นในช่วงนี้จำนวนหนี้สาธารณะเรื่องต่างที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งก็มาจากเงินกู้ 1.5 แสนล้านบาทที่ผ่านมาท่านก็รู้ว่าเรามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับ ถ้าดูตัวเลข ถ้าไม่คิดถึงเงินยอดนี้ที่ต้องมาดูแลประชาชนมาฟื้นฟูมาต่างๆเหล่านี้เพื่อให้เขาอยู่รอดในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย หนี้สาธารณะขึ้นไปถึง 60% อยู่แล้วนะครับ 50% เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นให้ดูตรงนี้ว่าเงินที่เอามานั้นใช้ทำอะไรเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้เฉพาะกระทรวงแรงงานกระทรวงเดียวก็ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าต้องใช้เงินดูแลคนไปกี่ล้านคนไปตรงไหนบ้างไปอะไรบ้างอะไรที่ต้องให้รัฐบาลส่วนกลางที่ต้องเอาไปช่วยงบกองทุนประกันสังคม ในเรื่องการดูแลในทุกกลุ่มกิจกรรมนะครับเรามีความหลากหลายมากมายในประเทศของเรานะครับ เรื่องแรกเรื่องแหล่งเงินต่างๆเหล่านี้ รัฐบาลทำอะไรมาบ้างแล้วเราจะทำอะไรต่อไปนะหลายคนก็บอกว่าเราไม่มีอนาคต นะครับเรื่องแรกคือเรื่องอุตสาหกรรมเป้าหมายเราได้มีการพัฒนานะครับสานต่อนโยบายเรื่องการส่งเสริม 12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่เริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับนี่คือสิ่งใหม่ที่เราทำมาหลายปีที่ผ่านมาต้องใช้เวลาในการดำเนินการใช้งบประมาณมาตามลำดับนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาจำได้ว่าเรามีในเรื่องของ โชชุงชัชวาลมาตั้งแต่ตอนโน้นนะครับแล้วเราไม่ได้ทำอะไรใหม่เลย นะเพราะนั้นก็ทำให้รายได้ประเทศนี่มัน ลดลงตามลำดับนะเพราะเราเป็นประเทศเกษตรกรรมอย่างเดียวเราก็ปรับภาพของเราให้เป็นเศรษฐกิจใน ยุคใหม่ของเรานะครับปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ของเรา นะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องอุตสาหกรรมเป้าหมาย รัฐบาล ได้ส่งเสริม12อุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับตั้งแต่ปี58เป็นต้นมา คือ5อุตสาหกรรมเดิมให้มันทันสมัยขึ้นให้มีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น นะครับมีแรงงานที่มีฝีมือมากขึ้นอันนั้นคือของเดิมที่มีอยู่ นะครับที่เป็นรายได้ของประเทศในอดีตที่ผ่านมาแล้วในปัจจุบันนั้นเราก็เพิ่มมาอีก7อุตสาหกรรมเป้าหมายซึ่งรวมไปถึงเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศด้วยเพื่อจะได้พึ่งพาตัวเองได้นะครับวันนี้ก็ได้มีการ ผลิตหลายอย่างออกมาแล้วแล้วมีความร่วมมือกับภาคธุรกิจเอกชนบริษัทต่างๆนะร่วมในคณะกรรมการนะครับเพื่อจะดำเนินการสานต่อกันไปแล้วก็มีเป้าหมายก็เป็นที่น่ายินดีว่าก็มีต่างประเทศเริ่มสนใจแล้วนะครับในการที่จะจัดซื้อจัดหา แล้วของเราเองผมให้นโยบายไปแล้วว่าเมื่อผ่านมาตรฐานรับรองกันเรียบร้อยแล้วมีการใช้มีคนสนใจมีต่างๆเหล่านี้ผมก็จะต้องให้หน่วยงาน ในกระทรวงกลาโหมได้จัดซื้อนำเอาไว้ใช้ในราชการนะครับเพื่อสนับสนุนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเรา รวมความไปถึงเรื่องของการ ร่วมมือกับต่างประเทศนะครับในการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเราด้วยการวิจัยและพัฒนาร่วมกันนะครับก็มีหลายประเทศให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับก็อันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มงานของ EEC อยู่แล้วนะครับ สำหรับการ5อุตสาหกรรมเดิมนั้นเรามีศักยภาพนะท่านก็คงรู้อยู่แล้วเรื่องรถยนต์บ้างเรื่องอะไรบ้างทำนองนี้นะ แต่สินค้าเหล่านั้น สินค้าเดิมเนี่ยค่อนข้างจะวันนี้ขาดนวัตกรรมนะสินค้าเราแข่งขันเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มเติมเหล่านี้ของเดิมที่มีอยู่แล้วเดิมนะครับที่เป็นรายได้ของประเทศ นะครับแล้วเราก็ต้องมีต่อยอดด้วย7อุตสาหกรรมใหม่ที่เรียกว่า New S Curve เช่น ซึ่งมันเป็นแนวโน้มของโลกในอนาคตและปัจจุบันด้วยนะครับเช่นยานยนต์สมัยใหม่อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ การท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพการแปรรูปอาหารเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพดิจิทัลและการแพทย์และสุขภาพครบวงจรนะครับสิ่งเหล่านี้มันคืออนาคตของประเทศของเรานะครับเป็นฐานในการสร้างรายได้ สร้าง GDP ใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อมาตอบสนองความต้องการของประชาชนในความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่ท่านได้เรียนมา ได้พูดมากับผมนะครับในสภานี้ เราก็จะเกิดฐานการสร้างรายได้ใหม่การจ้างงานใหม่ๆการพัฒนาคนในประเทศของเรา ที่จะต้องใช้อาศัยเงินทุนจากแหล่งต่างๆมาดำเนินการรวมทั้งการลงทุนจากนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศด้วยนะครับ รัฐบาลก็ต้องแก้ไขเรื่องกฎหมายเรื่องของออกมาตรการทางภาษีมาตรการการให้สิทธิประโยชน์ในการลงทุนรวมถึงปลดล็อกข้อกฎหมายต่างๆให้เป็นสากลทั้งนี้เพื่อให้เกิดการลงทุนได้มากขึ้นซึ่งก็มีความก้าวหน้าอยู่หลายอย่างหลายประการด้วยกันนะครับ โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC นั้นเกิดขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่ในการลงทุนและการบ่มเพาะ 12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศนะครับ โครงการโครงสร้างพื้นฐานของ EEC ได้รับการพัฒนาเพื่อเป็นประตูสำคัญที่เชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ของไทย ทั้งทางบกทางรางทางน้ำทางอากาศ เพื่อจะเชื่อมโยงประเทศต่างๆทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียแปซิฟิก นอกจากนี้เรามีการพัฒนาที่เรียกว่าเมืองแห่งนวัตกรรม หรือเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออก EECI นะครับให้เป็นซิลิคอนวัลเลย์ของเมืองไทย และเมืองใหม่อัจฉริยะด้วยนวัตกรรม หรือเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรม ดิจิทัล EECD นะครับปัจจุบันนั้นมีการดำเนินงานที่มีความก้าวหน้าตามลำดับ ทั้งนี้ EEC ไม่ได้เป็นเรื่องที่หลายคนกล่าวว่าเป็นเรื่องของคนรวยอย่างที่ท่านกล่าวมานะครับ EEC จะทำให้เกิดการกระจายรายได้การจ้างงาน ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยสร้างห่วงโซ่ SME ร้านค้าชุมชนต่างๆมากมายเป็นวงกว้างนะครับทั้งในระดับฐานรากไปจนถึงระดับประเทศเช่น 1 คือการสร้างโอกาสสร้างงานให้แก่เยาวชนหญิงชาย วุฒิอาชีวศึกษาปริญญาตรีโทเอกในอุตสาหกรรมเป้าหมาย เช่นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกว่า 17,000 ตำแหน่ง อุตสาหกรรมดิจิทัล 116,000 กว่าตำแหน่งอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ 58,000 กว่าตำแหน่ง อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร 11,000 กว่าตำแหน่ง อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ 19,000 กว่าตำแหน่งอุตสาหกรรมยานยนต์อนาคต 53,000 กว่าตำแหน่ง อุตสาหกรรมการบิน 32,000 กว่าตำแหน่งและอุตสาหกรรมระบบราง 24,000 กว่าตำแหน่ง 2 ก็คือในเรื่องของการจ้างงานภาคธุรกิจไม่น้อยกว่า 100,000 อัตราใน 5 ปี ภาคแรงงานก่อสร้างไม่น้อยกว่า 16,000 อัตรา สร้างผลตอบแทนกลับมาในรูปของส่วนแบ่งรายได้และภาษีให้กับภาครัฐจากโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทั้ง4อย่างคือรถไฟความเร็วสูงสนามบินท่าเรือเช่นสนามบินอุตภเปา จะเพิ่มรายได้รัฐเข้าประเทศมากกว่า 300,000 ล้านบาทสร้างงานเพิ่มกว่า 15,600 ตำแหน่งใน 5 ปีเหล่านี้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่รัฐบาลได้มีการวางแผนและทำมาอย่างต่อเนื่องอีกเรื่องก็คือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ เพื่อส่งผลให้เกิดการลงทุนจริง เชื่อมโยงแต่ละภาคของประเทศประชาชนเข้าถึงโอกาสนะครับและเชื่อมต่อภูมิภาคอาเซียนทุกเส้นทาง ทางถนนในปี 2557 เรามีเส้นทางหลักเพียง 4,271 กิโลเมตร แต่เมื่อถึงปี 2564 เราเพิ่มเป็น 11,583 กิโลเมตร มอเตอร์เวย์สร้างเพิ่ม 3 เส้นทางสำคัญบางปะอินโคราชบางใหญ่กาญจนบุรีและพัทยามาบตาพุธ ทางรางรถไฟฟ้ากทมและปริมณฑลสร้างเพิ่ม 10 สาย ระยะทางรวม 204.9 กิโลเมตร และอยู่ระหว่างการพิจารณาอีก 2 สาย รวมทั้งรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินและรถไฟความเร็วสูงไทยจีนซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการยังเป็นไปตาม กำหนดการที่วางไว้นะครับรวมทั้งสถานีกลางบางซื่อซึ่งจะเป็นชุมทางรถไฟขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุด ในอาเซียนเพื่อจะเชื่อมโยงรถไฟทางไกลรถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร รถไฟชานเมืองสถานีบขส.และสนามบิน ในเรื่องทางน้ำเราก็มีการเตรียมการนะครับในการเพิ่มศักยภาพรองรับปริมาณการขนส่งทางน้ำ จากเดิมปี 2557 ราว 279 ล้านตันนะครับปี 64 เราเพิ่มเป็น 355 ล้านตัน มีการพัฒนาท่าเรือมาบตาพุธท่าเรือแหลมฉบังเปิดเดินเรือเฟอร์รี่พัทยาหัวหินใช้เวลา2ชั่วโมงเพื่อจะเชื่อมแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับลดเวลาในการเดินทางด้วย ในทางอากาศนั้นเรามีการปรับปรุงสนามบินทั่วประเทศเพื่อศักยภาพการรองรับผู้โดยสารจากเดิมปี 57 รองรับได้ 118 ล้านคนในปี 64 เราเพิ่มเป็น 139 ล้านคนแล้วก็จะเพิ่มขึ้นต่อไปนะครับ การพัฒนาเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยใช้งบประมาณเพียงปีเดียวแล้วก็ไม่ได้ใช้แหล่งเงินจากงบประมาณอย่างเดียวใช้ทั้งเงินกู้เงินร่วมลงทุนภาครัฐเอกชนเงินรายได้รัฐวิสาหกิจมาดำเนินการนะครับและต้องใช้เวลาในการดำเนินการ ที่นานพอสมควรนะครับ โครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลหลายท่านก็เป็นห่วงในเรื่องนี้รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมาอย่างต่อเนื่องครอบคลุมถึงการพัฒนาเทคโนโลยี 5G ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และนับเป็นประเทศแรกๆในภูมิภาคอาเซียนที่พร้อมเปิดประตูสู่โอกาสในการเปลี่ยนผ่านสู่โลกดิจิทัลทำให้การส่งผ่านข้อมูลรวดเร็วขึ้นมากนะครับ นอกจากนี้รัฐบาลได้ดำเนินการเรื่องเน็ตหมู่บ้านนะครับ 74,987 หมู่บ้านรวมทั้งโครงการสายเคเบิลใต้น้ำที่รัฐบาลดำเนินอยู่นะครับเพิ่มขึ้น อีก2ช่องทางนะครับจะช่วยเสริมบทบาทของไทยให้เป็นศูนย์กลางดิจิทัลของอาเซียนอย่างที่เราวางไว้ เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศเชื่อมต่อไปยังจีนอินเดียและอาเซียน อย่างไรก็ตามการเกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 เป็นวิกฤตโลกที่เราไม่ได้ก่อแต่เป็นมหาวิกฤตครั้งที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2แต่ล้วนส่งผลกระทบรุนแรงต่อการถดถอยทางเศรษฐกิจของทุกประเทศในโลกรวมถึงประเทศไทย เราต้องใช้เงินจำนวนมากในการเยียวยาช่วยเหลือประชาชน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจไม่ใหญ่มากแต่รัฐบาลก็พยายามจะทำทุกวิถีทาง นโยบายต่างๆที่ออกมานั้นได้คำนึงถึงการสร้างความสมดุลทั้งมิติสุขภาพและมิติทางเศรษฐกิจมาโดยตลอดนะครับ ในช่วงเวลานั้นรัฐบาล ต้องยอมรับนะครับที่ท่านกล่าวหาว่าเราเป็นนักกู้อย่างท่านว่าแต่เรากู้มาเพื่อใครครับเรากู้มาเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนกว่า40ล้านรายนะครับช่วยเหลือผู้ประกอบการและแรงงานต่างๆถ้าไม่นับเงินกู้กรณีโควิด 1.5 ล้านล้านบาทที่รัฐบาลกู้มาเพื่อใช้ในงานด้านการรักษาวัคซีนเยียวยาประชาชนแล้วหนี้สาธารณะ ต่อ GDP ก็คงจะอยู่ที่ประมาณร้อยละ 2.84 แต่เมื่อรวมเงินกู้โควิดแล้วหนี้สาธารณะ GDP อยู่ที่ร้อยละ 60.58 ถึงแม้มันจะสูงขึ้นนะครับแต่ก็ทำเพื่อประชาชน และหลายประเทศก็มีตัวเลขที่สูงกว่าไทยมากกว่านี้นักนะครับและก็ยังอยู่ในกรอบความยั่งยืนของการคลังตามกฎหมาย ได้รับการจัดอันดับที่ดีจากสถาบันจัดอันดับทางการเงินการคลังระหว่างประเทศหลายแห่งยังคงระดับความเชื่อมั่นการเงินคลังของประเทศไทยอันนี้มันก็ต้องรอ GDP ที่จะเพิ่มขึ้นจากการลงทุนของเราในขณะนี้ที่เราผมทำมาหลายปีมาแล้วเนี่ยมันจะตอบกลับมาทีหลังนะครับแล้วก็การที่ปรับเกณฑ์ตรงนี้เป็นการปรับที่เรียกว่าแผนการเงินคลังระยะปานกลาง3ปีนะครับที่เพิ่ม หนี้สาธารณะขึ้นเป็นไม่เกิน 70% นั้นเพราะมันมีเหตุนี้ไงนะฮะเพราะถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นรายได้ดีขึ้นทุกอย่างกลับมาสู่ปกติแล้ว การท่องเที่ยวดีขึ้นอะไรดีขึ้นผมคิดว่ามันก็จะเบาลงแล้วล่ะในการใช้จ่ายของเราก็ได้ทยอยชำระหนี้ไปตามระเบียบตามกฎหมายทุกประการทุกปีนะครับซึ่งก็ยังมีความเชื่อมั่นนะครับจากหลายประเทศในเรื่องเศรษฐกิจของเรา ในช่วงเวลาที่เกิดโควิดนั้นรัฐบาลได้เร่งส่งเสริมให้เกิดสังคมไร้เงินสดให้เร็วขึ้น การพัฒนาแพลตฟอร์มเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายและมาตรการต่างๆจนประสบผลสำเร็จ ปฏิบัติการได้จริงนะครับเช่นโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการพร้อมเพย์ และ QR Payment นะครับเป็นการชำระเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์แบบ Any ID ซึ่งเชื่อมโยงกับหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยไม่มีค่าธรรมเนียมถุงเงินแอปพลิเคชันสำหรับ SME ขนาดเล็ก การใช้จ่ายเงินดิจิทัลผู้เข้าร่วมโครงการผ่านแอปเป๋าตังกว่า50ล้านคนรวมถึงร้านค้าและ SME ที่เข้าร่วมโครงการผ่านแอปถุงเงินในโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันชิมช็อปใช้เหล่านี้เป็นต้น ผมต้องขอกล่าวย้ำและขอบคุณอีกครั้งว่าผลสัมฤทธิ์จากความร่วมมือร่วมใจของคนไทยทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดนั้นผมพูดเสมอว่าคนไทยทุกภาคส่วนผมไม่เคยไปอวดอ้างว่ารัฐบาลอย่างเดียว นะครับ เพราะว่าประชาชนต้องได้รับประโยชน์นะครับ หลายคนบอกว่า ผมโทษคนโน้นคนนี้จริงๆผมต้องการที่จะระดม ความคิดของพวกเราทุกคนให้ช่วยกันแก้ปัญหานะครับไม่งั้นเราก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งภาครัฐภาคเอกชนบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่อสม และเจ้าที่ด่านหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งพลเรือนตำรวจทหารอสมต่างๆเหล่านี้ก็ได้ช่วยกันเต็มที่แล้วก็ทำให้องค์กรระหว่างประเทศหลายแห่งรวมทั้งองค์การอนามัยโลกได้ให้การยอมรับชื่นชมประเทศไทยให้เป็นประเทศที่รับมือสถานการณ์โควิดได้ดีที่สุดเป็นลำดับต้นๆของโลก ผมบังคับเขาไม่ได้นะครับเมื่อเขาชื่นชมมานะครับ ผมก็ต้องขอบคุณคนไทยทุกคนขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะที่สามารถทำให้ เกิดการชื่นชมอันนี้ขึ้นมาได้เพราะคือร่วมมือกันนะครับเพราะเราคือประเทศไทยหมายความว่าทุกภาคส่วนนั้น ได้ร่วมมือกันประชาชนรัฐบาล และทำให้ปัจจุบันนั้นประเทศไทยมีขีดความสามารถในการวิจัยพัฒนาและผลิตวัคซีนโควิดซึ่งเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับได้เองหลายชิ้นในประเทศ รวมทั้งในเรื่องโควิดก็มีความก้าวหน้าตามลำดับนะครับ ก็จะส่งเสริมโอกาสให้ประเทศไทยนั้นสามารถจะเปิดตลาดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศอีกด้วย ล่าสุดเป็นที่น่ายินดีนะครับก็จากผลงานที่เราทำมา ไทยได้รับเลือกให้เป็นที่ตั้งสำนักงานเลขาธิการของศูนย์อาเซียน ด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ ซึ่งท่านรองอนุทินในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ได้ผลักดัน ในเวทีอาเซียนจนประสบความสำเร็จกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วด้วยนะครับก็ช่วยกัน เหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมจำเป็นต้องสรุปกราบเรียนเพื่อทราบนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการพิจารณาเรื่องงบประมาณซึ่งเรามีอยู่อย่างจำกัดทั้งนี้เพื่อให้ทุกอย่างมันสามารถขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับแต่เราก็ต้อง มีการลงทุนโดยเพิ่มความร่วมมือกับภาคเอกชนให้มากยิ่งขึ้นนะครับให้ความเป็นธรรมให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับอันนี้ก็ขอให้มีการ ติดตามต่อไปผมคิดว่าวันหน้าเราน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในประเทศไทยนะอย่างวันนี้ท่านก็พูดมา 2-3 วันที่ผ่านมาหลายเรื่องผมเห็นว่าเป็นประโยชน์หลายเรื่องผมก็พร้อมที่จะเมื่อมีการผ่านวาระ2สมมุตินะฮะถ้าผ่านถึงวาระ2การพิจารณาของกมธ.ก็พร้อมจะปรับแผนต่างๆนะเพิ่มเติมขึ้นงบประมาณที่มันตรงนี้มันน้อยก็จะเอาที่ถูกปรับลดไปนะมาใส่ให้ตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เป็นเรื่องของที่รัฐบาลต้องดำเนินการตามกฎหมายทุกประการนะครับขอบคุณทุกท่าน ด้วยใจจริงนะครับผมไม่ได้รังเกียจกับรังงอนใครทั้งสิ้น นะครับไม่มีอะไรโกรธเป็นการส่วนตัวทั้งสิ้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งขอบคุณท่านประธานครับเดี๋ยวผมมีภารกิจที่ต้องปฏิบัติต่อนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ